สมมติจากตัวอย่างเงี้ยสามนิ้วครึ่ง พอ drop ปุ๊บอาจจะหดเหลือตัวสามนิ้ว สีซีด
เฮ้ยมัน drop ได้อย่างนั้นเลยเหรอ
บางทีฝนตกไปวันนี้อีกสองวัน drop ก็มีเพราะอุณหภูมิน้ำยังไม่ฟื้นยังไม่ฟื้นขึ้นมา
จากหัวปูดปูดฝนตกปั๊บหัวยุบเลย เอาละครับวันนี้เรา อุ้ยเรามาให้ ปลาประหลาดนะครับปลายักษ์ปลายักษ์อันนี้ในนี้นะครับก็คือเป็นอาราไพมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปลาช่อนอเมซอนแต่ตอนนี้ไม่รู้อาราไพมาไปไหนแล้วนะครับตอนแรกนะกะว่าจะเปิดคลิปแล้วก็กระโดดลงไปขี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไม่ขึ้นซะงั้นนะครับ
อ๋อพี่นนท์จะหาปลาพวกสัตว์แปลกใช่ไหม
ใช่ใช่
มีหมาสามขาอยู่แปลกพอไหม
เฮ้ยจริงนะเฮ้ยปกติหมาสี่ขานะที่นี่มีหมาสามขา
เดี๋ยวไปตัดให้เลย
ตอนนั้นมันเป็นงานประกวดปลา
อ่าใช่ครับจตุจักร
ที่จตุจักรแล้วก็หลายๆคนก็บอกเฮ้ยพี่นนท์ไปฟาร์มปลาหมอสีหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดให้ครับผมวันนี้ที่นี่ก็คือเป็นฟาร์มปลาหมอสีตั้งชื่อยังเนี่ยตั้งชื่อฟาร์มยัง
มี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  สมเปิ้ลฟิตฟาร์มครับ
สมเปิ้ลฟิชฟาร์มนี่
อ่าครับ
โคตรเท่เพิ่งตั้งเมื่อกี้เลย
ขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนประมงไปแล้วครับ
ขึ้นทะเบียนไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ครับถ้ากระแสตอบรับดีเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมฟาร์มชมฟาร์มอื่นด้วยที่แบบ
ครับ ที่ใกล้เคียงกัน
ใช่ใกล้เคียงกันหรือใหญ่กว่านี้
มีแย่กว่านี้อีกเหรอ
ถ้ากระแสคลิปตอบรับดีนะอ่าแล้วคนดูเยอะอ่า
อ่าฮะ ได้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 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูละว่าปลาหมอสีมีกี่สายพันธุ์เลี้ยงยังไงอะไรยังไงประมาณนี้พี่นนท์ไม่รู้ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกัน อยู่ตรงนู้นไปทางเข้าบ้านนะครับก็จะมีต้นกระท่อมเต็มไปหมดตอนนี้มันเลี้ยงได้เลยใช่ไหมครับกระท่อม
ใช่ครับถูกกฎหมายครับ
ถูกกฎหมายแล้วไม่ต้องขออะไรเลย
ใช่ ไม่ต้องขออะไรเลย
อ๋อ
กล้วยขายให้แม่ค้าหวีละสิบกว่าบาทกระท่อมโลละสามร้อยถึงห้าร้อย
โลละสามร้อย
ใช่ขายส่งนะ
อันนี้ก็ต้นใหญ่
ใช่ต้นใหญ่ต้นที่มีอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อมีก่อนมีก่อนที่กฎหมายจะปลดใช่ไหม
ใช่เป็นอยู่ในช่องทางธรรมชาตินะ
อ๋อ พอดูแล้วเอ๊ะทำไมมันโตไวจังวะเนี่ยเพิ่งปลดยังไม่ถึงปี
อืม มีปุ๋ยดี
อ๋อปุ๋ยดีปุ๋ยดีเอาเริ่มก่อนเลยอันนี้เขาเรียกปลาหมออะไร
ปลาหมอสีครอสบีดครับ
ปลาหมอสีคอฟบีด
อ่าต้นต้นสายบรรพบุรุษก็คือมาจาก อเมริกาใต้
อเมริกาใต้
เป็นปลาเขตร้อนนะไม่ถูกกับอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำทุกสภาวะ
ถึงว่า เข้ามานี่ร้อนเลย
ต้องร้อนนะต้องร้อนต้องร้อนเลย
ต้องร้อนร้อนถ้าเป็นตัวเลขต้องต้องขนาดไหน
อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
ที่ว่าไม่ดีนี่คือเขาไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้หรือว่าเขาจะตาย
ทุกอย่างครับโรคเขาจะเกิดระบบการย่อยอาหารเขาจะย่อยเขาจะไม่มีประสิทธิภาพเลย
โรคเขาจะเกิด อ๋อรวนเลย
ใช่ครับแล้วก็แบคทีเรียพวกอะไรพวกนี้ในตู้ก็จะเติบโตได้เร็วก็คือถ้าหน้าหนาวเนี่ยคือฝันร้ายของ breeder ของนักเลี้ยงปลาเลยถ้าเลี้ยงเล่นฮีเตอร์ตอบโจทย์
อันนี้ ตัวสองตัว
ฮีเตอร์ ใช่ตัวเดียวก็คือจุ่มลงไปเลยแต่ถ้าฟาร์มใหญ่นี้ก็
เดี๋ยว
ไล่น้ำเอาเปลี่ยนน้ำสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยถ้าถ้าถ้าไหวนะถ้าทัน
ครับ
อ่าประคองไปประคองอุณหภูมิน้ำไป
โซนปลาขายหรือยังครับ
โซนปลาขายครับแต่นี้ อากาศเนี่ยมาเจอเห็นบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ฝนตก
อ่า ใช่ใช่
<laughs> พายุเข้าหน้าตอนที่ถ่ายอยู่นะ มันก็จะ drop ลงไปอ่ะอย่างดูอย่างดูอย่างเงี้ยก็คือ
drop อันนี้อะไร drop
drop ก็คือหัวยุบ
เฮ้ย
สีซีด
เหรอ
จากสมมติจากตัวอย่างเงี้ยสามนิ้วครึ่ง พอ drop ปุ๊บอาจจะหดเหลือตัวสามนิ้ว
มัน drop ได้อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าเนี่ยครับอันนี้คือตัวอย่างที่ปลา drop จากปลาสวยๆนั้นเนี่ยแถวนี้ก็คือปลา drop เห็นไหม
มันใช้เวลานานไหมกว่าจะ drop
สองสามวันก็เห็นผลแล้วครับ
สองสามวัน
บางทีฝนตกไปวันนี้อีกสองวัน drop ก็มีเพราะอุณหภูมิน้ำยังไม่ฟื้นยังไม่คืนขึ้นมา
จากหัวปูดปูดฝนตกปั๊บหัวยุบเลยไอ้ที่ปูดเนี่ยมันเป็นปูดธรรมชาติไหม
อันนี้ สายพันธุ์เขาครับเกิดจากการ breed ของคนไทย
ในในน้ำตามแม่น้ำต่างๆนี่มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ของเมซอนของอเมริกาใต้
สมมติเราเจอพวกปลาหมอสีพวกมาลาวีพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ปลาหมอสีมันจำแนกได้หลากหลายสายพันธุ์มากถ้าเกิดเป็นสายแท้
ถ้าเราพูด
ไม่ไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนเพาะพันธุ์คนแรกก่อนประเทศไทยคือรู้สึกจะเป็นมาเล
มาเล
จะเป็นมาเลเซียใช่ครับ
คือทำมาก่อนเราก็เอามาแล้วก็มาทำพัฒนากันไป
ใช่เมื่อก่อนคนไทยต้องซื้อต้องซื้อสายพันธุ์จากมาเลเพื่อมาทำแต่ตอนนี้มาเลต้องซื้อผลิตผลจากไทยไปเลี้ยงแล้ว
ครับ ไทยบอกเลยโคตรเก่ง
ใช่ครับคนไทยเก่งมากสัตว์สงวนสัตว์สงวนได้ปลดมามีมีเฮแน่นอน
ใช่เพาะกันบึ้มบั้มเลย
ใช่ครับคือถ้าอยู่ในธรรมชาติเขาไม่รอดแน่นอนแต่ถ้าอยู่ในมือคนเลี้ยงเนี่ย
น่ะ
คือเขารอดแน่นอน
เขาอยากจะเพาะคนไทยอยากจะเพาะกันอยู่แล้ว
คนไทยกระเสือกกระสนที่จะเพาะ
ใช่ทุกอย่างอ่ะเพาะได้หมดอย่างนี้
มี
มองยังไงถึงสวยที่แบบว่าเอ้ยโครงสร้างดี pattern ดี
อย่างตลาดตลาดก็คือตอนนี้คือปลาแดงแดงรายละเอียดรายละเอียดก็คือจะมีมุกจุดขาวๆฟ้าๆอยู่ที่ตัวนะไต่หัวบ้างนิดหน่อยแล้วแต่แล้วแต่สเปค
อ๋อมุก
ยิ่งสั้นยิ่งทรงสั้นยิ่งดี
ยิ่งสั้นยิ่งดี
ใช่สั้นกลม short body ไปเลยยิ่งดี
หัวยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีครับใช่
และพวกที่หัวทิ่มอ่ะ
สาเหตุหลักๆก็คือชนตู้
ชนตู้
เนื่องจากเนื่องเนื่องจากเขาตกใจเขาเป็นปลาที่ขี้ตกใจ
อ๋อ ที่ตกใจ
อย่างเขาเคาะอย่างเงี้ยอย่างตามงานประกวดไหมจะมีเด็กๆเคาะอะไรก็พุ่งปังนั่นคือเจ้าของปลานี่หวั่นแล้วใช่ครับคือปลาเขาจะชนเขาจะชนแรงมากเวลาเขาตกใจอย่างฟ้าร้องฟ้าผ่าเงี้ยครับเขาตกใจได้คนเดินผ่านแป๊บเดียวเขาอาจจะตกใจได้
อ่า แป้วเลย อ๋อ เนี่ยเออเมื่อกี้แค่แบบแวบนี่ไปแล้วแวบ
ใช่ใช่ครับตามงานตู้ลงตู้ล่างเนี้ยปลามองเขาตัวเขาจะดำ
อ่าเครียดเหรอ
อ่าที่หน้าปลาเขาเครียดเอ่อไม่ทราบว่าระบบภายในเขาเขาเขาเสียการทรงตัว
มัน เกี่ยวกับอ้วนด้วยไหม
ถุงลมตับแตกอะไรพวกนี้แล้วแต่กระดูกสันหลังหักจะไม่มีสิทธิ์กลับเหมือนเดิมแล้ว
ที่บ้านเพื่อนเนี่ยมันมีอยู่ตัวแต่ตัวใหญ่อยู่ๆก็หงายท้องอย่างนั้นอยู่ๆก็ตรง
อ่าครับ ส่วนมากจะเป็นตอนคืน
ส่วนมากไม่ต้องคืนเออใช่ใช่
เพราะปลาเพราะปลาเขาจะนอนนิ่ง
ครับ
อ่าเหมือนปลาเขานอนปลาเขาหลับครับแล้วพอมีอะไรแวบเดียวเนี่ยเขาตกใจ
อันนี้อันนี้คือยังไม่ใหญ่
มีตัวอย่างให้ดูด้วยมี
มีตัวอย่างด้วย
มีตัวอย่างให้ดูด้วยครับใช่
ให้ชนเห็นเห็นเลย
อืมชนแล้วดิ
อ๋อชนแล้วใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับผม
อ่ะอย่างพวกนี้จะเป็นพวกปลาตัวอย่างเลยครับที่ลูกค้าต้องการก็คือจะเป็นสีประมาณนี้
ครับ สีประมาณนั้น
อ่าใช่ครับหัวประมาณนี้ทรงประมาณนี้แต่ไซส์ไซส์อาจจะ
ที่ลูกค้าต้องการ
เล็กกว่านี้
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหม
ตัวผู้ครับตัวเมียจะขายได้ก็ต่อเมื่อพวก breeder ด้วยกันนำไปเพาะใช่แต่ส่วนมากถ้าฟาร์มใหญ่ๆหรือเขามีผลงานดีเนี่ยเขาจะหวงตัวเมียกันก็แล้วแต่
เอาไปเพาะ แล้วอย่างนี้เราเอาตัวเมียไปทำอะไรอ่ะ
ปล่อยบ่อครับ
ปล่อยบ่อ
ใช่เรามีบ่อ
อ๋อ
บ่อสำหรับปล่อยพวกนี้ไม่ได้ปล่อยตามธรรมชาติก็ได้ครับ
บ่อบ่อเมื่อกี้นะ <laughs> บ่อเมื่อกี้นะปล่อยบ่ออย่างเงี้ยตัวผู้เราขายดีอ่ะเราทำให้ตัวผู้มันออกเยอะได้ไหม
ทั่วไปเลยครับพี่นนท์ก็คือขึ้นอยู่อุณหภูมิ
อ๋อ
ถ้าอุณหภูมิต่ำถ้าออกเย็นหน่อยก็จะเป็นตัวเมีย
ต่ำ เย็นเป็นตัวเมีย
ใช่เหมือนสัตว์น้ำทั่วไปเลย
อ๋อส่วนมากที่นี่ขายปลีกหรือขายขายขายส่งเนี่ย
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยคนที่เขาแบบจับปลาหรือปั้นปลาประกวดอย่างเงี้ยลงตามงานก็จะมาหาจากที่นี่ไปเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าหรือพ่อค้าจำนวนที่จับจำนวนส่งออเดอร์ลูกค้าเข้ามาจากที่นี่เหมือนกันรองรับทุกกลุ่มลูกค้าครับ
ได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
จะเอาซื้อไปขายก็ได้
ซื้อไปขายก็ได้ครับ
ต้องเปิดบินเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อซื้อจำนวนเยอะก็ราคาก็ถูกลง
อ๋อก็จะเราจะมีเลเวลไว้ให้
อ่า ใช่ใช่เขาจะมีแรนราคาอยู่อ่ารับได้ก็คุย
ทำไมต้องแยกอ่ะกัดกัน
ปลาหมอสีเนี่ยเป็นปลาที่ หวงอาณาเขต
เลี้ยงตัวเดียว
ใช่นอกจากเข้าคู่เข้าคู่ก็ก็
อัน
ก็ยังหวงอยู่ปลานกแก้วก็ถือเป็นปลา crossbreed นะ ใช่เกิดจากสายแท้เหมือนกันไม่ได้แบบเอ้ยเพราะออกนกแก้วเป็นนกแก้วไม่ใช่
คอสบีเหมือนกัน
ใช่เกิดจากสายแท้
ทำนกแก้วหัวโตได้ยัง
นกแก้วรู้สึกจะรับมาจากไต้หวันนะครับของไทย
ใช่ไหม
คนไทยยังยัง
ยังพอไม่ได้
ยังเพาะไม่ได้
อ๋อนึกว่าจะเพาะให้
เพาะได้แต่ว่าไม่นิ่งเท่าเขา สมมุติว่าเพาะเอามาพันตัวเนี่ยอาจจะได้นกแก้วแค่ สองสามร้อยตัวร้อย
ที่เหลือเป็นปลานิลหมดเลย
ใช่ที่เหลือเป็นปลาแหลมหมดเลย
ปลาแหลมหมดเลย อันนี้มาอีกซอยหนึ่งนะครับซอยนี้คือซอยอะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นโซนปลาเล็กครับก็คือเป็นโซนปลาสามนิ้วสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วทำไซส์แบบนั้นที่เราเดินมาเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้เขาเรียกกี่นิ้ว
อ่า สามนิ้วครึ่งสามจุดห้านิ้วถึงสี่นิ้ว
สามนิ้วครึ่ง อ่าฮะ
อ่านั่นคืออันนั้นคือราคาที่เขาจับแล้วส่งเลยส่งออกชิปปิ้งส่งต่างประเทศเลย
ครับ อ่า
ส่วนไซส์นี้จะเป็นที่เขาซื้อไปแล้วไปไปทำเป็นไซส์นั้นอีกทีนึงเขาไปเลี้ยงเองใช่ครับ
ไปขุน เอาไปขุนเลี้ยง
อ่าก็จะอีก rate ราคาหนึ่ง
อ๋อ
สเปคก็จะต่ำลงมานิดนึงเพราะเขาไปเลี้ยงเอง
ครับ
ใช่อีกเดือนเดียวก็เป็นไซส์นั้นแล้ว
แค่เดือนเดียว
ใช่ครับโตไวเป็นปลาที่โตไวมาก
อ่ะแล้วอย่างนี้เราให้กินอะไรอาหารเม็ดหรือว่าอาหารสด
ก็จะมีอาหารเม็ดสองมื้อครับแล้วก็อาหารสดหนึ่งมื้ออาหารสดก็จะเป็นไรทะเลหนอนแดงอาหารสดปลาจะโตเร็วโปรตีนจะสูง
อ่า
อ่าย่อยง่ายแต่ว่ามันจะมีเชื้อโรคปะปนปนเปื้อนมาด้วย
ครับ
ทำให้ระบบภายในอ่ะเขาติดเชื้อ
อื
อ่าก็จะมีขี้ขาวไส้ไหลอะไรพวกเนี้ย
ม ใช้ไหลเลย
ใช่ครับอาหารเม็ดก็เดี๋ยวนี้มันมัน mix กันเองได้แล้วก็คือฟาร์มไหนอยากได้อะไรอยากอยากดึงจุดเด่นของปลาตัวนี้ออกมาก็ใส่ที่กระตุ้นสระที่กระตุ้นเม็ดสีตัวนั้นเข้าไปหรือกระตุ้นมุกเข้าไปถ้าแบบแรงๆเลยเขาเรียกว่ากระตุกมุก
กระตุกเลย
ใช่แต่ว่าเมาสีเหมือนกันแหละแต่ว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งจะดีกว่า
พวกนี้อายุเท่าไหร่ประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งเนี่ยอายุ
เป็นนิ้วคือนิ้วละเดือนเฉลี่ย
นิ้วละเดือน
อัตราการโตของเขานะโตไวมากครับเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตไวอะ
สัก เกิดลูกค้าจะตามมาซื้อขนาดเนี้ยต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่เนี่ย
ให้เลือกเลยนะสำหรับฟาร์มผมเนี่ย แฟร์ๆเลยสบายๆเลยแบงค์พันมีทอน
อันนี้ในกรณีเอาไปเลี้ยงเล่น
เลี้ยงเล่นใช่ครับ
อ่า
ผมให้เลือกคัดเลยเพราะว่าอย่างว่าเลี้ยงตัวเดียวเขาต้องเลือกเลือกตัวที่ดีที่สุดในใจเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ร้อนมากในนี้นะครับไม่รู้ว่าคุมตั้งใจคุมอุณหภูมิหรือว่ามันร้อนเองนะเมืองไทยขอออกไปสูดอากาศข้างนอก
แต่ข้างนอกข้างนอกเริ่มเย็นแล้วข้างนอกฝนมาอีกแล้ว
อ้าวโอ้โหปรับตัวไม่ทันเลยข้างนอกเย็นเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมนี่ช่วงนี้นะครับพี่นนท์มีอีกัวน่าจำหน่ายนะครับมีทั้งสีเขียวแล้วก็ลูกผสมนะครับเขียวแดงนะครับจำหน่ายเพียงแค่ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยใครสนใจนะครับ add มานะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ มีตัว A ตัว แอท นำหน้านะครับ Thai Exotic เท่านั้นนะครับผมเนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแข็งแรงมีคุณภาพทุกตัวเลยนะครับผม กระถางเนี่ยปลาหมอสีเป็นปลาที่ไข่ติดคล้ายๆปอมบาดัวคล้ายๆออสการ์แต่ออสการ์มันไข่กับพื้นที่เป็นที่เป็นกระเบื้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้คือไข่ที่ที่เป็นตัวไปแล้ว
อันนี้ อันนี้กี่แม่
อันนี้แม่เดียว ถาดละหนึ่งแม่
ก็คือ ถาดละหนึ่งแม่
ใช่ครับ
อันนี้หนึ่งแม่
อันนี้ที่มาคว่ำรวมกันเพราะว่าอันเนี้ยมันเราดูแล้วว่ามันไม่น่าติดเราก็เลยมาคว่ำแยกไว้เฉยๆเพื่อป้องกันการที่เขาจะกินไข่
อ๋อ ถ้าสังเกตดีๆนะครับที่มองกับพื้นเนี่ย มันจะมีวิ่งวิ่งนะ เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตัว
เป็นดุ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 อ่า
นี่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 อย่างนี้นี่
เหมือนพี่นนท์ตอนเล็กๆเลย
ใช่ไหม
ใช่เลยเออ
ดิ้นดิ้น เออใช่ใช่ใช่เอออย่างนี้เลยนี่ว่าอืม
อ่าแล้วก็ไล่ step มา
ไล่อ๋อไล่มาเรื่อยๆ
ใช่ใช่โอ้โหมันจะมี มีหลายช่วงอายุมากเลยครับจนจะขึ้นฟอร์มแล้ว
เดี๋ยวนี่มองเผินๆเหมือนปลานิลเหมือนกันนะมองเผินๆคล้ายๆ
และเม็ดสีเขาจะแตกขึ้นมาตอนที่เราแยกเดี่ยวแล้วก็เกิดจากการที่เขา
ลูกปลานิล
heat ก็คือการที่เขาอยู่ตัวเดียวแล้วก็หวงถิ่นฐานเขาจะ
อ๋อแถว
heat ขึ้นมา แต่ปลาพวกนี้ไม่ได้เป็นปลาที่สวยทุกตัว
ครับ
เป็นปลาเปอร์เซ็นต์
นี่ก็เริ่มต้นที่ถือว่าเป็นพ่อแม่ยังครับไซส์ขนาดเนี้ย
อันนี้เป็นประเภทสายพันธุ์กัมฟาครับกัมฟาข้อเสียของเขาคือเขาจะไม่มีเชื้อ
เอ้า
เขาก็เกิดจากจากเนี่ยฟาวคอนเราเนี่ยแหละไปเข้ากับสายแท้เลยโดยตรงนอกจากตัวหลุดหลุดก็มีเชื้อแต่ก็ยากก็น้อยเหมือนเหมือนสัตว์
ครับ
exotic ไอ้พวกสัตว์ที่ผ่าลาผากอ
ครับ จะทำยังไงให้สีแดงๆอ่ะ
อันเนี้ยกัมฟาก็คือเข้ากับสายแท้มันจะได้ความหลากหลายของเม็ดสี
ครับ
เขาจะเรียกเนื้อแฟนซี
อ๋อ
แฟนซีส้มแฟนซีเหลืองแฟนซีน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วแต่ครับ
ซักเกอร์เนี่ยมีประโยชน์ไหมหรือเอาไว้แค่เป็น mate สวยๆเฉย
สำหรับคนที่เลี้ยงเลี้ยงเยอะแบบผมนะก็คือ ถ้าถามหัวข้อดีก็คือมันจะเก็บกินเศษอาหารที่
ๆมันช่วยได้จนรู้สึกไหม
รู้สึกดีมาก
รู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือพวกเนี้ยเวลาเขาว่างเนี่ยเขาจะเก็บกินเศษอาหารเก่าๆ
ครับ
แล้วทำให้เขาติดเชื้อจากภายใน
อ๋อ
อ่าเขาเก็บกินเศษอาหารเน่าเศษอาหารอะไรพวกเนี้ยเพราะเขาเป็นปลาที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาครับ
แทะแทะเล็มแทะเล็มตลอด
ใช่แล้วเขาเป็นปลาที่หิวตลอดเวลาเหมือนกัน
ครับ
อ่าพวกเนี้ยก็จะ เก็บอ่าเก็บเศษอาหารพวกขี้พวกอะไรที่เหมือนย่อยสลายเหมือนไส้เดือนเลยเหมือนเราปลูกผักแล้วมีไส้เดือนนะ
มาช่วย อ่า มาเก็บ
ใช่
และเขาค่อนข้างที่จะทนกว่า
ทนแล้วก็
ซักเกอร์ทนกว่า
ประโยชน์สามอย่างที่ผมหลักๆก็คือเนี่ยหนึ่งก็คือไปแล้วก็คือเก็บเก็บขี้
อ่า
สองอย่างเงี้ยอย่างตู้มีแสงโดนแดดอะไรเงี้ยมันจะเป็นขี้ตะไคร่มีเมือกปลาเกาะ
อ๋อ
มันก็จะใสอย่างนี้
อ๋อ
อ่านี่คือไม่ได้ขัดเลยนะ
ไม่ได้ขัดเลย
ใช่
คนงานขัด
ใช้พ่อ
อ๋อเจ๊พ่อขัด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นสามก็คือมันทำให้ปลาเราคึกอย่างที่บอกครับปลาหมอสีเนี่ยมันเป็นปลาที่หวงถิ่นฐาน แล้วก็ดุ พอมันมีอะไรว่ายอยู่เนี่ยเดี๋ยวพอช็อกเกอร์เริ่มว่ายเนี่ยมันจะเริ่มกวดช็อกเกอร์แล้ว มันก็จะ heat เหมือนแสดงความเป็นเจ้าถิ่นอ่ะอ่ามันก็จะ
อ๋อ อ่า
heat ขึ้นมา
ให้
ปลาเราก็จะ drop ยาก
ให้แข็งแรงแต่มันก็ทำอะไรชักเกอร์ไม่ได้
เท่านั้นช็อกเกอร์ไม่ได้อะมีแต่มันแหละ
เออ
<laughs> ใช่ใช่
ชักแต่ชักเกอร์ก็ไม่มาดูดตัวเขา
ไม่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 ครับนอกเสียจากช็อกเกอร์ที่แบบเราเอาขึ้นมาจากธรรมชาติที่เป็นตัวใหญ่ๆอะ
อ่า
ที่แบบไซส์ใหญ่ๆเลยนะที่แบบว่ากินไม่เลือกหน้ายังไม่อย่างเงี้ยอย่างเป็นมันเป็นช็อกเกอร์ที่แบบโตมาจาก
ครับ อืม
เล็กๆครับแต่เราซื้อตัวเล็กๆมา
ครับ
อ่า
เลี้ยงเป็นประกาศเลย
<laughs> ก็คือแยกมันจะทุ่น
ไซโลได้ด้วย
ใช่มันจะทุ่นเวลามันจะทุ่นเวลาเราอะ
แต่คือต้องมีออกซิเจน
ต้องมีออกซิเจน
อืม
บางคนถ้า โหลใหญ่หน่อย
ครับ
แบบว่าสักยี่สิบลิตรอะไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้แต่ใช้จะดีกว่า
อ๋อ ใช้จะดีกว่า
ใช่อย่างผมนี่เน้นจำนวนไงโหลมันเล็ก
ถ้าน้ำน้ำมีออกซิเจนมันก็ทำให้น้ำไม่ค่อยเสียด้วย
ไม่ค่อยเสียแล้วก็ปลาตัวเร็วด้วยปกติเราจะแยกไซเนี้ยไปลงตู้
ครับ
ใช่ ทีนี้มันจะเสียเวลาเสียเวลาประมาณเกือบเกือบเดือนนะ
อือฮึ
เพื่อแยกว่าตัวไหนสวยตัวไหนใช้ได้ตัวไหนที่เป็นปลาที่เราจะขายในในในขั้นต่อไป
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกปลาพวกนี้มันไม่ได้สวยทุกตัวพอโตมาไม่สวยก็มี
เล็กๆอย่างเงี้ยดู ดูดูรู้ยังเริ่มมีแววยังต้องเป็นไซส์ไหน
มีแววมีแววครับถ้าเกิดพ่อแม่พาเราดีพ่อแม่ใส่ที่แบบเหล่ากอมันดีเหมือนไก่ชนอ่ะ
อ๋อ หนึ่งก็ต้องมาจากสายพันธุ์ต้นขั้วมาก่อนเลย
ใช่สายพันธุ์ ใช่
โอ้แล้วไอ้กลมๆนี่อะไร
ไส้เดือนน้ำครับ
ไส้เดือนน้ำ
อาหารลูกปลาแรกเกิด
นี่เพาะเองหรือหรือหรือซื้อ
รับเข้ามาครับเขามาส่งที่บ้านก็คือ
ไส้เดือนน้ำกับหนอนแดงไม่ไม่เหมือนกัน
หนอนแดงจะเป็นตัวที่แบบว่าตัวแดงๆป้องๆ
แย แยกเป็นตัวไปเลย
ใช่ตัวใครตัวมันอันเนี้ย
อ๋อนี่จะเป็นกุ๊กก้อนๆเฮ้ย
ใช่ก้อนๆกับอีกอย่างก็คือลายแดงลายฝุ่นเนี่ยครับก็คืออนุบาลลูกปลาได้ได้ดีเลยแหละ
อ่า ใช่อันนั้นมันชอบเลยจริงๆ
อ่า
breeder ทุกคนต้องให้ลายแดง
ใช่ใช่ครับ
ใครเพาะลายแดงจริงไม่ไม่ไม่อดตายนะ
ใช่ใช่ครับ
เขาข้ามจังหวัดมาซื้อกันเลยนะลายแดงเนี่ยแต่ข้อเสียลายแดงแม่งอยู่ได้วันเดียว
ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่
วันสองวันต้องต่อเชื้อไปเรื่อยๆถ้าในกรณีเราซื้อเขามาเนี่ยวันหนึ่งสองวันเรียบร้อยตาย
ใช่ครับแล้วอันนี้คือเป็นโซนอนุบาลลูกปลาทั้งหมดเลยแล้วก็แยกจากเนี่ยจากไซส์เนี้ยแยกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปตู้
อืม
อย่างตัวนี้ครับที่คือมีหัวขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กๆนี่ปูดแล้วเนี่ย
ใช่มีปูดแล้วครับก็คือที่นี่จะเน้นสายพันธุ์
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปูดเนี่ยคือปูดเองหรือว่าเราไปเร่งมัน
ปูดเองครับ
ไม่ใช่ว่ามันจับ
เล็กๆเนี่ยเราไม่รู้จะเร่งไปทำไม
มันไม่ได้บวมใช่ไหม
มันเป็นสายพันธุ์ของของเขาครับอ่าใช่ใช่ปูดเร็วคืออาหารที่มีโปรตีนสูงครับช่วยช่วยกระตุ้น
อ๋อสายพันธุ์ สวยนี่นี่
เสริมสร้างเสริมสร้างโหนกเขาได้
โปรตีน เยอะมากพวกนี้มันผสมพันธุ์ได้ทั้งปีไหม
ไม่พอ
ทั้งปีไหม
อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่อากาศเลย
อยู่ที่อากาศ
หน้าหนาวก็จะ
drop ไปหน่อย
ไม่ได้เลยดีกว่า
ไม่ได้เลย
ใช่นอกจากนอกจากอยู่ตึกอยู่อาคารพาณิชย์ที่แบบชั้นปูนหนาๆครับอุณหภูมิข้างในแบบไม่ร้อนไม่หนาวอ่ะ
และพ่อแม่ที่ผสมไปแล้วเนี่ยหลังจาก ผสมแล้วมันห่างกันที่สามารถมาผสมได้อีก
เอ่อถ้าเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์แบบดีๆแล้วตัวเมียตัวเมียเฉลี่ยนะตัวเมียที่ที่ไข่ปกติสมบูรณ์ก็คือครึ่งเดือนเดือนหนึ่งไข่สองครั้ง
ฮ
ใช่ครับ
เดือนละสองครั้ง
ก็ตัวผู้ก็ก็ฉีดได้
อ๋อ
ในกรณีที่ที่ตัวผู้เราเราสมบูรณ์นะ
ครับ
อ่าบางบางคนอาจจะพัก
อ่า
พักแล้วให้ตัวเมียไข่ทิ้งไปไปรอบนึงก็ได้แล้วก็พักตัวผู้สักเดือนนึงแล้วค่อยมาชนอีกรอบนึง
อืม เชื้อจะได้ดีๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับมีความเชื่อแบบนี้อย่างผมมันก็คือรอบชนรอบเลย
ไข่เมื่อวาน
ใช่ครับดู
นี่ กี่แม่หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่
จะว่าเลี้ยงเลี้ยงลูกปลาให้สวยแล้วยากเลี้ยงลูกปลาเนี่ยให้มันติดติดเนี่ยยังยากเลยนะ
อือฮะ
เนี่ยอย่างอย่างหน้าเนี้ยฝนตกเนี่ย ไข่มาห้าถาด ผมดูแล้วจะมีติดอยู่แค่ถาดเดียวเองอากาศอย่างนี้นะ
อากาศ
ใช่
มันก็ชอบมี
ต้องร้อนเลยต้องแดดออกแดดจัดๆเลยอะ
โคตรร้อนเลย
ต้องต้องโคตรร้อนเลยอย่างเดียวเลย
ถ่ายน้ำตู้ปลานี่ต้องแบบ
เหมือนซาวน่าเลยอะอ่าก็คือ
ให้ตะเลย นี่เข้ามายังไม่เห็นพ่อแม่เลยพ่อแม่
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูพ่อแม่ครับ
อ่า
พ่อแม่นี่อลังการงานสร้างมาก ห้องพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยครับก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
และไอ้เมื่อกี้คืออะไรไอ้ที่ต้องใส่อย่างนั้น บังคับ
อารมณ์เหมือนเราคุมถุงชนเลย ด้วยด้วยงานเราบางทีเราเราขุกอยู่กับล้างตู้อยู่ห้องนู้นห้องขายปลาอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าตัวเมียมันจะไปไข่ไม่ไม่ลงถาดใช่ในอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่งไข่เนี่ย
ตู้ อย่างนั้นจะเป็นที่เกี่ยวกับพ่อแม่ใหม่ๆไหม
ใช่เพราะแม่ใหม่ๆยังไม่เคยใช่ใช่ครับอันนี้แค่เป็นปลาแบบเพิ่งลองเทสอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไม่เคยยังไม่เป็น อ๋อนี่ไข่ตรงนี้เลย
ใช่ไข่ตรงนี้
และเสียไหม ถ้าอย่างเงี้ย
มีเป็นตัวครับแต่ว่าอย่างที่บอกอากาศมันเย็นพื้นมันเย็นแต่อย่างถ้าตัวเมียเงี้ยมันเคยผ่านคู่เนี้ยมันผ่านกลางคู่มาแล้วสามรอบมันจะไข่ลงถาดของมันแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยลองมีแอ่งเงี้ยมันลงไข่ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ ไม่เคยแล้ว
มันไม่ไข่ลงถาด
เหรอ ก่อนไข่มันทำความสะอาดไหมมันกัดไหม กัดถาดไหม
เนี่ยเราใส่หินเข้าไปเพื่อจะได้ดูว่าตัวเมียมันจะไข่เมื่อไหร่ มันจะกัดแอ่งเขาจะทำรังของเขา
อ๋อ หินนี่คือตอนแรกปูเต็มเลย
ใช่เต็มเลย
แล้วมันจะกัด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 
แล้วมันจะคุยให้เป็นแอ่งวงกลมเราก็จะถาดไปวาง บางตัวไม่ไม่ชอบถาดเอาถาดวางงี้ปุ๊บไปกัดอีกแอ่งหนึ่ง
อ๋อ อ่า
เอาอีกไปวางก็ดักดักดักจนมันแบบ
สรุปวางแม่งแต่ถาดให้หมดเลย
สูบแม่งไม่ไข่
ไม่
<laughs> ก็มี
ไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ก็มีเลยต้องคุมถุงชนอย่างนั้น
เออ อ๋อ
คราวนี้มึงจะไข่ก็ไข่แล้วล่ะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคใช่เทคนิค
ใช่ คุยอย่างเงี้ยนานมันกว่าจะไข่
ขึ้นอยู่กับตัวเมียแล้วก็เสี่ยงถ้าตัวเมียเป็นหน้าตาแบบนี้มันจะไข่ยาก
เฮ้ยมันก็เหมือนตัวผู้เลยนะ
ใช่เพราะว่า
กระเทย
คือเขาตัวเมียลักษณะแบบนี้ที่มีหัวเนี่ยก็คือในตัวเขาจะมีฮอร์โมนเพศผู้เยอะ
อ๋อ
คือคือก็คือเราจะเดาอารมณ์เขาเขาได้ยากว่าเขาจะไข่ไม่ไข่บางทีเปิดตัวผู้เข้าไปปึ้งเนี่ยเขาท่อหดไม่ไข่เลยก็มี
เหรอ
ใช่ครับ
ท่อหดเลย
แล้วก็ดุค่อนข้างที่จะดุเลยแหละ
ถ้าเราใส่โดมทรงสูงเหมือนปอมาดัวได้ไหม
มันเป็นปลาไข่พื้นนะ
ไข่ไหม อ๋อปลาไข่พื้น
อ่าปลาปลอมจะเป็นปลาไข่ไข่ตั้ง
ไข่ตั้ง
อ่าใช่ครับ
เทวดาไข่ตั้ง
อ่าใช่
ออสการ์ไข่นอนไข่พื้น เออแล้วมาลาเวีย
ใช่ ไม่แน่ใจครับน่าจะคล้ายๆกัน
เฮ้ยมาลาวีมันอมนี่
พวกนี้ก็อมครับ
เอ้า
ถ้าเราไม่เอาถาดออกมันมันกินไข่เลยมันไม่ปลามันไม่ปลากินลูกตัวเอง
ถ้า เอ้าเหรอ
ใช่ใช่ครับ
กินไม่ใช่อมใช่ไหม
บางตัวก็เลี้ยง แต่แต่สัญชาตญาณของมันก็คือเป็นปลาที่ สมมุติอ่ะ
ถ้าไข่เสร็จ
เป็นอาไข่เสร็จแล้วเราไม่ออกแล้วมันเป็นตัวอยู่ในเนี้ย
อ่ะฮะ
มันเก็บลูกมันอม
ดูดไว้
แล้วมันก็หายไปมันอมแหละมันไม่ได้พอมันดูดปุ๊บมันดูดเหมือนมันอมนะแต่มันไม่คายออกมา
อ๋อ อ่ะฮะ พออีพอดีเอ้ยเดี๋ยวอมสักพักอุ้ยหาเผลอกลืน
ใช่แต่สมัยก่อนปลารุ่นก่อนๆอ่ะจะเลี้ยงลูก
อ่า
อ่าแต่เทคนิคก็คือเอาตัวผู้ไว้ตัวหนึ่งหรือเอาตัวเมียไว้ตัวเดียวเพื่อให้เลี้ยงลูก
ครับ
ถ้าอยู่ด้วยกันมันอมไม่รู้มันมันระแวงกันหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ
อ๋อ เออเออมีส่วนมีส่วน
เทคนิคเยอะครับเรื่องการเพาะพันธุ์เนี่ย
โอไซนี่เป็นเพาะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว
อันนี้ เรารีบครับเราเราเน้นผล
อ๋อเรารีบ
ใช่เราเราต้องรีบเขาเรียกว่าผลผลิตเราไม่พอไม่พอใช้ลูกปลาเราไม่พอ
ไม่พอ
เลย
แต่ก็สามารถผสมได้
อย่างตัวใหญ่เราก็มีเห็นไหมพวกพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่เนี่ย
ครับ
ตัวเบ้งๆเราก็มี
อย่างพ่อแม่ตัวเนี้ยมันมันเป็นปีไหมอายุอะ ถึงยัง
ตอนนี้หลักเดือนนะ
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้หลักเดือนหมดเลย
หูโตไวมาก
อยู่ตู้ดีอาหารดีน้ำดีโตไวแน่นอนครับ
อ่า อายุการใช้งานมันอยู่ได้นานไหม
เมื่อก่อนอายุของเขาอยู่ประมาณได้เป็นสิบปีเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ด้วยการการบีบที่มันเลือดมันมันชิดกันเข้ามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันทำให้อายุเขาสั้นลงเหลือมาสักห้าปีได้
ครับ อ๋อ
สี่ปีห้าปีอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อพันธุ์ก็อยู่ประมาณอย่างฟาร์มผมก็สามปีก็ยังมีใช้อยู่บางทีอ่าใช่ใช่ครับ
ก็ยังใช้อยู่ ถ้าเอาไปเลี้ยงเล่น
แต่ถ้าเป็นพวกกำฟาก็จะนานกว่านั้นหน่อย
ถ้าคนเอาไปเลี้ยงเล่นแบบตัวเดียวตัวเดียวเงี้ย
อายุของก็อยู่ประมาณนี้ครับห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้วแต่
ประมาณนี้ ครับโอ้เริ่มใหญ่มาเรื่อยๆฮะเฮ้ยนี่ไข่พื้นแล้วเนี่ย
อ่า ใช่อันนี้คือเราไม่ทันจริงๆ
ไม่ทันอีกแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยคู่เนี้ยมันนิสัยเสียคือมันไม่กัดรัง มันไม่กัดรังให้เราเห็น
มี พอเวลาเยอะๆกัดกัดแล้วไข่เลย
พอเรา พอเรารับตาปุ๊บมันกัดรังแล้วมันไข่เลย
ปาด
อ่ามันมีแบบนี้ก็มี
แสดงว่าไม่ชอบอ่ะแล้วอย่างนี้เราต้องทำไงครับ
ถ้ามันติดเราก็แยก พ่อแม่ปลาออกครับแล้วก็อนุบาลน่ะ
อ๋อแค่นั้น อนุบาลในนี้เลย
อนุบาลในนี้เลย
น้ำที่ใช้นี่เราเป็นน้ำอะไรครับ
น้ำประปาพักครับต้องไม่มีคลอรีนใช่ต้องไม่มีคลอรีน
ปลาปลา พักไว้เมื่อก่อนที่บ้านก็เพาะปลาเหมือนกันเพาะออสการ์เพาะปอมบาดัวอะไรพวกนี้
อ่า
น้ำที่บ้านเนี่ยเลี้ยงได้แต่พอเอามาไข่เสียหมดเลยน่าจะกดด่างไม่ได้หรือเปล่าค่าพี
น่า
เอช ไม่ได้ปะ
ใช่ใช่บางทีต้องวัดน้ำบาดาลก็ได้นะแต่ว่าตู้มันจะเป็นตะกัน
ตู้จะเป็นตะกัน
เขาเรียกว่ามันเป็นหินหินปูนเกาะอ่า
หินปูน อ๋อขาวๆอันนั้นคือน้ำบาดาล
ใช่ขาวๆ อ่านั่นคือน้ำบาดาลมันจะมีแร่สนิมเหล็กอยู่ในน้ำ
ถ้าเราเจาะแบบโคตรลึกเลยได้ไหม
เป็นน้ำบาดาลอยู่
ก็ยังเป็นบาดาลอยู่ดี
ก็ยังใช่ยิ่งลึกยิ่งก็ยิ่งมีอะเทคนิคก็เดี๋ยวนี้มีฉีดฮอร์โมนด้วยฮะ
มัน ฉีดฮอร์โมน
ฮอร์โมนกระตุ้นเลยใช่ ไม่ทันอย่างนั้นไม่
คล้ายๆฮอร์โมนไอ้นี่ปลาตะเพียนนะ
ใช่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 
จำชื่อไม่ได้แล้วมั้ง
นี่อย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ยชนตู้หลังหักเพราะปลาอยู่ตู้ล่างเห็นไหมฮะเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้
ฮะ อ๋อมันคืออยู่กับพื้นแต่แค่แบบไม่ลอยอยู่ข้างบน
ใช่เนี่ยเขาไม่ว่าย
นี่คือชนตู้
ใช่ถ้าหลังหักถ้าเกิดชนแล้วหลังหักหลังเขาจะคด
อ๋อ
อันนี้เกิดจากการสันนิษฐาน
โหมันชนขนาดนั้นเลยเหรอ ชนกันหลังหักเลยเหรอ
เนี่ยจากไซส์อย่างเงี้ยพี่
ครับ
หดเหลือตัวเท่านี้
เฮ้ย drop แล้วนะ
ใช่มัน drop อ่ะ แล้วดูคิดดูไซส์เนี้ยมันวิ่งชนอ่ะ
โอ้โห
ไม่น่าแล้วตู้แค่เนี้ยไม่เหลืออยู่แล้วเสียหายแน่นอน
มัน มันสะเทือนเนาะ
ใช่ครับ
ชนปักเข้าไปเนี่ย
แล้วตาและตัวเขาเนื้อทั้งนั้นเลย
อันนี้นะครับ อยู่ตัวเดียวแต่ไข่
ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
เกิดจากการเทียบครับ เกิดจากอ่าก็คือตัวเมีย
เทียบ
heat เห็นตัวผู้ตัวผู้เห็นตัวเมีย
อ่าฮะ
อ่าเกิดจาก heat เรื่องกันแล้วกัน
พร้อมจัด
พร้อมจัด
ไข่แม่มเลย
ไข่แม่งเลย
คืออันนี้ก็จะต้องไม่มีเชื้ออยู่แล้วเพราะว่าไม่ผ่านการผสมพันธุ์
ใช่ครับเทียบเกิดจากการกระตุ้นอาจจะไข่แหละตรงตามรอบเขาแต่อาจจะช้าหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเทียบตลอดเนี่ยก็คือเขาจะไข่ตรงตามรอบแล้วสมมติไข่เนี้ยไข่ไว้ไปวันเมื่อวานเนี้ยเราก็จดวันที่ไว้
ครับ
แล้วก็นับไปอีกสิบสี่วัน แล้วก็เตรียมเพราะมันจะไข่ปลาสมบูรณ์มันจะไข่ไม่หนีกันหรอกไม่ห่างกันแต่เนื้อปลาด้วย
ครับ
ที่เราเป็นนักพัฒนาเราต้องการสับสับสายเอาตัวนี้ไปเข้าตัวนี้แล้วดูลูกดูพัฒนาการอ่าใช่ครับ
อ่า เคส เคสบีดไปเรื่อย
ใช่ ก็เลยจดไม่ได้ว่า แล้วเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เราจดไม่ไหวอยู่แล้วเราจำไม่ไหวอยู่แล้ว
ๆครับ ไม่สังเกตนะมีมีซักเกอร์ทุกตู้เลยนะมีเออมีแค่ทุกตู้เลย
ช่วยเราได้ครับช่วยเราได้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างมันมีแผ่นใสเนี่ยมันโดนแสงมันไปขี้ตะไคร่ในหินไปขี้ตะไคร่
เฮ้ยแต่พอมีแผ่นสายตู้นี้สวยเลย
อ่าใช่ครับ
สวยเลยแต่ถ้า ไม่มีซักเกอร์ป่านนี้เขียวแล้วมั้ง
เขียวแล้วครับ
ตะไคร่ด้านข้างเขียวเลย
พยาธิที่ปนเปื้อนมากับแมลงพวกอะไรพวกนี้ที่แมลงที่ลอยอยู่ผิวน้ำมันมาจากแมลงที่มาไข่ไว้ผิวน้ำใช่ครับ
พยาธิโปรโตซัวเยอะนะ พวกแมลงเนี่ย
มันไม่ได้เกิดจากแหล่งแหล่งที่จากอาหารที่เรามาให้อย่างเดียวก็ไม่ใช่ครับ
ครับ เอาบางครั้งแมลงร่วงไปปลากินอีกปลากินแมลงอีก
กินอีกใช่หนอนพวกอะไรพวกนี้ที่อยู่ผิวน้ำมาก็เกิดจากแมลงที่มาไข่
อ๋อ
อ่าใช่ครับแล้วก็ไปเจาะไข่ปลาเจาะตัวปลาตัวเมียมีฮอร์โมนตัวผู้เยอะ
อ่ะ
นี่คือตัวเมียนี่คือแม่พันธุ์
เมื่อกี้กำลังจะถามพอดีว่าทำไมใส่ตัวผู้สองตัว
<laughs> ตัวเมียครับตัวเมียเราดูได้
ที่เรารู้ได้ไงว่าตัวเมียดูท่อ
ลักษณะของตัวเมียคือเขาจะมีกิ๊บศัพท์ในวงการเขาเรียกกิ๊บครับก็คือขีดสีดำบนคีบบนกระโดงบน
กิฟ กระโดงบนตรงเนี้ย
ใช่
นี่คือกิฟ
ใช่เขาเรียกกิ๊บศัพท์วงการใช่
อ๋อติดกิฟนี่คือตัวเมีย
ตัวผู้จะไม่มีตัวผู้จะไม่มี
เอาเหรอ
บางทีก็มีเหมือนกันแต่น้อย
อันนี้เพิ่งรู้
แล้วก็ดูท่อเพศครับท่อเพศเขาจะใหญ่อ่าท่อเพศเขาจะใหญ่
ดูท่อเพศ อย่างนี้ถ้าลูกออกมาหัวมันจะไม่แบบยิ่งใหญ่เลยเหรอ
ยิ่งใหญ่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็คือสายพันธุ์เหล่ากอเขาดีครับ
อืม
อ่า
โอ้ถึงขั้นแบบตัวเมีย
ใหญ่ๆเจอกันลูกก็ไม่หนีไปไหน
ตัวเด็กๆแบบเมื่อกี้ดูรู้ไหมเดี๋ยวโป่งกิฟกิฟมายัง
มาแล้วครับ
เอากิฟมาแล้ว
บางบางตัว คือโตมาให้เห็นให้เราเห็นเนี่ยมองได้สายตาคือเรามันโผล่แล้วไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะเป็นตัวผู้ติดกิ๊บก็มีเพราะว่าเรื่องด้วยอุณหภูมิฝนตกหน้าอุณหภูมิเย็นลงเงี้ย
ฮะ ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำแบบทำขายหลักๆอยู่มาสักสิบปีสิบกว่าปีแต่แต่ถ้าผมเริ่มเลี้ยงมานะพศสี่สิบห้าครับ
สิบ นี่คือหลักๆสี่ห้า
สี่ห้าเริ่มเลี้ยงบอกว่าสีนะแต่ก่อนหน้านั้นเป็นเด็กก็จะเลี้ยงพวกปลากัดปลาทองปลาอะไรพวกนี้มาแล้วใช่ใช่ครับใช่
อ่า อื ม หลายๆคนก็ต้องผ่านจุดนี้มาทั้งนั้นนะเริ่มจากเริ่มเลี้ยงอยู่ๆถ้าไปมองแบบจะเอาธุรกิจเลยก็ลำบากนะต้องเก็บสะสมประสบการณ์
ใช่ใช่ครับ อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับต้องเริ่มจากความชอบก่อน
ครับอืม
บางคนแบบเอ้ยเห็นเม็ดตังเฮ้ยเปิ้ลทำได้เท่านู้นเท่านี้เฮ้ยสมเปิ้ลขายปลาได้เดือนเท่านี้เท่านี้
อ่า
แต่คุณต้องมองด้วยเดือนนี้เขาขายไม่ได้มันก็มี
ใช่
คุณต้องอยู่กับเขา อยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความชอบครับเขาบอกว่า
ช่วงเวลาหน้าหนาวขึ้นมาเนี่ยแบบมันก็ต้องมีปัญหา
ใช่สามเดือนสามเดือนส่งออกไม่ได้เลยขายปลาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย
อ่า
ชิปปิ้งเลื่อนหรือว่าไม่มี flight อย่างเงี้ยโดนเลื่อนกระจุยกระจายเนี่ยแพ็คปลาแล้วต้องไปเอาปลากลับอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากลับมามองมันเฮ้ย
ครับ
บ้านเรายังมีปลาเรายังชอบมันอยู่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเห็นแล้วกลับมายังชื่นใจมีมันอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มให้ทุกๆท่านได้รับชมกันแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ไหนดี
เดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซไปก็ได้ครับทางอ่าติดต่ออ่าติดต่อ
ขึ้นหน้าเฟซข้างหน้าเลย
inbox มาก็ได้ครับสอบถามนู่นนี่นั่นครับ
อ่าถ้าต่างจังหวัดในกรณีแบบซื้อเลี้ยงเล่นอ่ะเด็กๆมันส่งได้ไหม
ขอเป็นที่มีรถตู้ไปถึงดีกว่าพวกเนี้ยมันมัน
เอาส่งรถตู้ได้
รถตู้ได้ครับถ้าใจดีอยากให้เข้ามาเลือกที่ฟาร์มมากกว่า
เผื่อใครอยู่ใกล้ๆที่นี่อำเภอ
อ่าจริงๆตรงเนี้ยมันเป็น เขตสามโคกครับแต่ว่ามันอยู่ติดกับลาดหลุมแก้วส่วนมากคนจะเข้าใจว่าลาดหลุมแก้วมากกว่าครับอ่าถ้ารู้จักวัดวัด โบสถ์สามโคกชายแม่น้ำนะครับอ่าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
อ่า ตรงขึ้นถ้าเรามาไม่ใช่มอเตอร์เวย์กาญจนาข้ามสะพาน
ๆกาญจนาใช่ครับห่างจากไม่กี่กิโลครับสามารถเข้ามาเยี่ยมได้เส้นเขาเรียกเส้นกาญจนา
ไม่กี่กิโล อ่าเส้นกาญจนา
บางบัวทองบางปะอิน
อ่าให้รู้ว่าอยู่แถวๆนี้เผื่อใครบางคนอาจจะบอกเอ้ยเราอยู่แถวๆนี้
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ อยู่แถวนนท์แถวอยุธยาเข้ามาเที่ยวได้ครับใกล้ๆหรือใครผ่านมาเที่ยวก็เข้ามาได้ครับมาเลือกซื้อ
อ่าโอเคครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนโปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นนท์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ